นี่มาถึงแล้วเมื่อกี้เดินผ่านมา เขาบอกว่าอันนี้คือน้ำตกสามหลั่น แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำมันไม่ค่อยมี แต่เราก็มาถึงแล้ว เหนื่อยมาก เพราะว่าทางมันไม่เรียบ เดินขึ้นไปข้างบนไหมอ่ะเดินขึ้นไปข้างบนกันโอ้ยปลาเยอะมาก
ไม่มีใครเลย ฮะ
เดินขึ้นไปข้างบนกัน ก็เดี๋ยวดูทางนะ ว่ามันค่อนข้างที่จะ ไม่มีคนเลย ไหนบุ๊กบอกมีคนไง
อืมนี่ครับ
ไม่มีคนเลย เดินขึ้นมา นี่ ว้าว เดี๋ยวขึ้นมา บรรยากาศ
นี่มีคนตามมาอยู่
ว้าว จะมาขึ้น มาข้างบน นี่ไง บรรยากาศ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ นี่ นั่นไง กรุ๊ปข้างหลังก็ตามเรามา นี่ บรรยากาศข้างบน ของน้ำตก นะคะ อันนี้คือ การเดินน้ำตกครั้งแรกเหมือนกัน ไม่คิดว่า สวยนะ สวยนะ ว้าว ว้าวมีข้างหลังด้วยเห็นไหม ค่อนข้างสูงนะ แล้วจะเดินไปได้ไหมอ่ะ
หืม
เดินขึ้นไปได้ไหม
ไปได้อยู่
แต่มัน ชันมากเลยนะ เนี่ยนะ ดูทาง
อืม
เอามันชันมากเลยนะ
ขึ้นไปได้อีกแต่มันชันนะ
อ่ะงั้นปะ ระวัง ว้าว คือแบบระวังตกนะ อ๋อนี่ไง
หืม ถ่ายมา
ฮะ
ถ่ายด้วยมั้ย
อ๋อถ่ายรูปให้มั่งโอเคถ่ายรูปให้มั่งเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะเราก็มาถึงแล้วน้ำตกสามหลั่น
ตรงไหนสวยมั้ง
อะไรนะ
ตรงไหนสวยข้างบนต้องบอกฮะ
นี่ไงสวย โอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละ
ข้างบนข้างบน